สวัสดีจ้า กินข้าวแซ่บๆนำกันเด้อจ้า อันนี้ก็ข้าวสวยนึ่งร้อนๆนะ ก็จะนึ่งแบบแฉะๆหน่อยนะ เพราะคนชอบกินแบบข้าวแฉะนิดนึง ไม่ชอบกินข้าวแข็งนะจ๊ะทุกคน เพิ่งนึ่งเสร็จเลยจ้า ก็กินกับผัดพริกแกงของเรานะจ๊ะนี่จ้า เผ็ดแซ่บสะใจเลยจ้า ผัดพริกแกง จะเผ็ดร้อนแล้วก็ออกหวานนิดนึง ตัดด้วยความเค็มนะจ๊ะ เราจะผัดแบบรสชาติประมาณนี้เนาะ ผัดพริกแกงไก่ แก้เผ็ดด้วยน้ำบลูฮาวายสีฟ้าของเราแบบสดใสว่าสดใสเหมือนอยู่ในทะเลเลย ก็มีนมเพิ่มบำรุงด้วยโปรตีนของเราไวตามิลเนาะ ขอบคุณที่รับชมจ้า แซ่บๆนำกันเด้อจ้า มาเด้อจ้า เรียกแล้วนะจ้า